สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำวุ้นกะทิใบเตย สูตรนี้ทำออกมาวุ้นใบเตยไม่ขม ตัววุ้นไม่คายน้ำ ทำง่ายมากค่ะ สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำใบเตยก่อนค่ะ เราก็จะนำใบเตยและน้ำเปล่าไปปั่นรวมกัน จากนั้นก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยเข้มข้น พอคั้นเอาน้ำใบเตยเสร็จเราก็จะมาทำในส่วนของวุ้นใบเตยกันเลยค่ะ ต่อไปก็เตรียมน้ำเปล่า จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไป พอใส่ผงวุ้นลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะคนให้ตัวผงวุ้นกระจายตัวดีค่ะ พอคนจนผงวุ้นกระจายตัวดี เราก็จะแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำแบบนี้ 30 นาที เพื่อให้ผงวุ้นได้อิ่มน้ำค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ การที่เราแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำแบบนี้ จะช่วยทำให้วุ้นของเราไม่คายน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของวุ้นกะทิกันต่อเลยค่ะ เตรียมน้ำเปล่า จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ พอใส่ผงวุ้นลงไปเสร็จเราก็จะคนให้ตัวผงวุ้นกระจายตัวดี พอคนจนผงวุ้นกระจายตัวดี เราก็จะแช่ไว้ในน้ำ 30 นาทีเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ผงวุ้นไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่หม้อ ใส่ผงวุ้นลงไปเสร็จเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็คนไปจนกว่าผงวุ้นของเราจะสุกดี ย้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลา และจะต้องคนให้ถึงก้นหม้อค่ะ เพื่อไม่ให้วุ้นของเราติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้นะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะคนไปจนกว่าวุ้นของเราจะสุกดี ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นมาจนน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คว่าวุ้นของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ให้สังเกตที่ทัพพีนะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ พอวุ้นของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ ในขั้นตอนนี้ถ้าวุ้นของเรายังไม่สุก แนะนำอย่าใส่น้ำตาลทรายลงไปเด็ดขาดค่ะ เพราะในส่วนของน้ำตาลทรายจะไปรัดเม็ดวุ้นของเราไว้ไม่ให้สุกนะ พอน้ำตาลละลายเราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราจะปรับมาใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นก็คนไปจนกว่าน้ำใบเตยของเราจะสุกค่ะ ย้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลา เพื่อไม่ให้น้ำใบเตยของเราเดือดขึ้นมาค่ะ ถ้าน้ำใบเตยของเราเดือดขึ้นมา ก็จะทำให้น้ำใบเตยของเราตกตะกอนนะ ดังนั้นจะต้องคนตลอดเวลาค่ะ ที่สำคัญในขั้นตอนนี้จะต้องต้มน้ำใบเตยให้สุกนะ เพื่อไม่ให้น้ำใบเตยของเรามีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำใบเตยมาเดือดขอบหม้อแบบนี้แล้วนะคะ น้ำใบเตยของเราก็สุกแล้วค่ะ มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ สีผสมอาหารที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นสีเขียวแอปเปิล ส่วนความเข้มอ่อนของสีอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำใบเตย เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ เพราะถ้าต้มนานเกินไป จะทำให้น้ำใบเตยตกตะกอน แล้วก็สีไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนเล็กน้อยค่ะ พอวุ้นใบเตยคลายร้อนเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำมาหยอดใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนขนาดก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ทัพพีนะคะ หยอดลงไป เราจะใส่ลงไป1ทัพพีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่หยอดลงไปจนเต็มพิมพ์นะคะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับหยอดในส่วนของวุ้นกะทิด้วยค่ะ พอหยอดวุ้นใบเตยลงไปจนหมดแล้วนะคะ ถ้าในขั้นตอนนี้สังเกตว่ามีฟองอากาศก็ให้ตักออกให้หมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตักฟองอากาศออกหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักในส่วนของวุ้นใบเตยไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของวุ้นกะทิกันต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วตั้งหม้อ จากนั้นก็นำผงวุ้นที่เราแช่ครบเวลานะคะ มาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบ เสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรง พอเปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนตลอดเวลา ในขั้นตอนนี้อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้วุ้นของเราจับตัวกันนะคะ และที่สำคัญวุ้นของเราก็จะติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักนะคะ น้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว ในขั้นตอนนี้เราจะมาเช็คว่าวุ้นของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ให้เราสังเกตที่ทัพพีนะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ พอวุ้นสุกดีเราก็จะใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของน้ำตาลนะคะ ถ้าวุ้นของเราไม่สุกดี อย่าใส่ตัวน้ำตาลลงไปเด็ดขาดนะ เพราะในส่วนของน้ำตาลจะไปรัดผงวุ้นของเราไว้ไม่ให้สุกค่ะ พอคนจนน้ำตาลทรายละลายดีเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จรูป หรือใครจะใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ พอใส่หัวกะทิลงไปเสร็จเราก็จะปรับมาใช้ไฟอ่อน จากนั้นก็ต้มต่อจนกว่าน้ำกะทิจะร้อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะ เราจะต้มพอให้น้ำกะทิร้อนก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นกะทิมาจนร้อนแล้วนะคะ ก็มีกลิ่นหอมกะทิขึ้นมาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คว่าวุ้นใบเตยของเราใช้ได้หรือยังค่ะ โดยให้เรานะคะใช้นิ้วมือแตะลงไป ถ้ามีลักษณะแผ่นตึง หรือคล้ายกับแผ่นฟิล์มแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะค่อยๆหยอดในส่วนของวุ้นกะทิลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ อย่าทำแรงนะ ให้เราทำอย่างเบามือ เพราะถ้าเราทำแรงเกินไป จะทำให้หน้าวุ้นใบเตยของเราแตกได้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะ ในขั้นตอนนี้อย่าปล่อยให้วุ้นใบเตยเซตตัวนะ ถ้าเราปล่อยให้วุ้นใบเตยเซตตัว หรือว่าวุ้นใบเตยแข็งตัวดีนะคะ ก็จะทำให้วุ้นของเราแยกชั้นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ แนะนำให้วุ้นของเรามีลักษณะแผ่นฟิล์มแบบนี้นะ พอได้ที่เราก็จะหยอดในส่วนของวุ้นกะทิลงไปตามแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆหยอดไปจนกว่าจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดวุ้นจนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้วุ้นของเราเซตตัวดี ค่อยมาดูกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำวุ้นกะทิใบเตย สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ตัววุ้นของเราก็แยกชั้นได้สวยมากเลยค่ะ ในส่วนของสีวุ้นใบเตยก็สวยกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เรามาชิมรสชาติกันนะคะ อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ สูตรนี้วุ้นใบเตยของเราไม่ขมนะคะ มีความหอมของกลิ่นใบเตย และในส่วนของวุ้นกะทิก็มีความหอมของกะทิเช่นกันค่ะ ก็หวานลงตัวกำลังดีนะ ส่วนคนไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะ ถ้าเกิดทำแล้วทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บได้ 1 สัปดาห์ค่ะ โอเคนะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ